แอนดี้ไง ฉันมีของขวัญให้เธอด้วยนะ รับไว้สิ ให้ฉันงั้นเหรอ โอ้แล้วอะไรอยู่ข้างในล่ะ ขอบใจนะเจน เธอใจดีจังเลย ฉันงั้นเหรอ แต่ว่านี่มันเอาคืนมานะ ไม่ใช่ของเธอสักหน่อย มันเป็นของฉันนะ เอาคืนมา โอ้ว้าวดูเหมือนว่าตอนนี้ของขวัญชิ้นนี้เป็นของฉันแล้วล่ะ ดูสิ ภาพนี้ขยับได้ด้วยล่ะ ฉันรู้วิธีแก้ไขเรื่องขัดแย้งนี้นะ ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่ HaHaNom แล้วเราต้องทำอะไรกันล่ะ มันง่ายมากเลย ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องนี้ มาดูกัน โอ้ Pop It ใหญ่มากเลยอะพวกเธอต้องวาดมันถึงจะได้รับมันไปล่ะ แต่เธอจะวาดด้วยสีไม่ได้ต้องใช้ลูกกวาดทั้งสวยและก็อร่อยมากด้วย พวกเธอมีเวลาไม่มากแล้ว และตอนนี้เวลาเดินแล้วรีบหน่อยนะ ฉันต้องชนะ challenge ครั้งนี้ให้ได้ ฉันต้องวาดให้ดีที่สุด แต่ว่าทำไมไม่เติมความสดชื่นสักหน่อยก่อนลงมือกันล่ะ อร่อยจัง ไม่เป็นไรหรอก ถ้าฉันจะกินขนมมากกว่านี้นะ แล้วฉันจะวาดด้วยลูกอมได้ยังไงกันล่ะ ดูเหมือนว่าต้องทาด้วยของเหลวก่อน และลูกกวาดก็สามารถติดกระดาษเองได้ ติดลงไปเลย ใช่แล้วมันได้ผล เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นนะ เราได้จานสีมาด้วย ถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ล่ะ เราจะเอาลูกอมมาเรียงสีในจานแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ต้องใส่น้ำลงไปสักหน่อย และฉันจะได้หลายๆสีสำหรับวาดรูปนะ ใช่แล้วล่ะ สามารถใช้ได้ โอ้ เป็นไง ได้ผล โอ้ว้าว วิธีนี้ดีกว่าจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไร ฉันก็สามารถทำให้งานของฉันสดใสขึ้นได้นะ ฉันแค่ต้องเทน้ำลงไปที่หัวใจ โอ้ ดูสิ ออกมาสวยมากเลย โอ้ ขนมหมดแล้วสิ เราต้องทำไงดีจะวาดด้วยอะไรล่ะ ฮะ บางทีฉันน่าจะเอารูปของบาร์บี้มานะ หวังว่าเธอคงไม่ว่าอะไรหรอก เอามือของนายออกไปนะ อย่ามาแตะต้องหัวใจของฉัน ทำไมเธอต้องทำให้ฉันเลอะด้วยอะเอาล่ะทุกคน เวลาของพวกเธอหมดแล้วล่ะโชว์ภาพวาดให้ฉันดูสิ แอนดี้นายต้องวาดรูปนะ ทำไมขี้เกียจแบบนี้ นิสัยไม่ดีเลย แล้วรูปวาดของฉันอยู่ที่ไหนอะอ๋อ มันอยู่บนโต๊ะ ดูเหมือนว่าเธอจะใส่น้ำมากเกินไปแล้ว นี่ไม่ได้เรื่องเลย เจน เธอทำให้ฉันมีความสุขมาก ตอนนี้ Pop It เป็นของเธอแล้วล่ะ เอาไปเลย เจ๋งไปเลย หลังจากทำงานหนักต้องผ่อนคลายสักหน่อย
Hey.
ทำไมเราต้องใช้ซอสด้วย หรือว่าเราจะได้กินอะไรใช่ไหม ไม่ เพราะเธอต้องใช้มันวาดรูปละ ครั้งนี้เป็นปลาตัวใหญ่และไม่น่ากินเท่าไหร่เลวร้ายมากเลย เวลาเริ่มแล้ว
All right, all right.
ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดีนะ งั้นเริ่มจากซอสซีซ่าแล้วกัน ส่วนฉันจะไม่เลือกซอสอันไหนทั้งนั้น ฉันชอบมันทั้งหมดเลยอะ
Okay.
ฉันคิดว่าแต่ละอันจะมีประโยชน์กับฉันมากด้วย น่ากินจังเลย ฉันหยุดตัวเองไว้ไม่ได้แล้ว ต้องลองสักหน่อย ฉันจะเปิดมันให้หมดเลยล่ะ ทำไมเธอถึงทิ้งขยะใส่ฉันแบบนี้ล่ะ โทษทีนะฉันไม่ได้สังเกตนะ จะออกให้เดี๋ยวนี้เลย นี่ ที่นี่เราไม่ได้มาจีบกันนะ ต้องวาดรูปสิ เจน ฉันแนะนำให้เธอรีบวาดรูปแล้วเข้า โอ้ช่างเถอะ ดูเหมือนว่าฉันจะได้แรงบันดาลใจแล้วล่ะ ฉันจะเริ่มวาดเดี๋ยวนี้เลย อย่างที่บอกไป ฉันต้องการซอสทั้งหมดทั้งสิ้น ครั้งนี้ฉันจะอดใจไว้จะไม่ลองซอสจะได้ไม่กินหมดนะ แบบนี้ล่ะ อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วย ใช้ให้หมดเลย เอาล่ะใกล้เสร็จแล้ว
Oh.
นิ้วช่วยได้มากในการวาดด้วยซอสนะ แถมยังได้เลียด้วยนะ หลังจากวาดเสร็จนะ
Oh my.
เธอบอกว่านิ้วงั้นเหรอ ก็ได้ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ชนะนั่นแหละ แต่ว่าซอสมีกลิ่นยั่วให้กินมากเลย ทำไมไม่ลองสักหน่อยล่ะ โอ้แต่ว่ากลิ่นน่ากินมากจริงๆนะ โอ้อร่อยจัง เธอรู้อะไรไหม ฉันชอบซอสมากกว่าปลาซะอีกนะ เพราะงั้นจะกินให้หมดเลย ต้องลองแล้วอันนี้ก็ด้วย โอ้ฉันคิดว่าหอคอยของฉันจะพังแล้วล่ะ ไม่ แล้วตอนนี้จะทำยังไงดีเนี่ย ฉันพยายามมากเลยนะ แต่ภาพวาดพังแล้วอะไม่ยุติธรรมเลย
Oh my god.
เอาล่ะทุกคน หมดเวลาแล้ว ฉันอยากดูภาพวาดของพวกเธอแล้วล่ะ ทำได้ดีมากเจน เก่งมากเลย แล้วถ้าเขาให้ปลาคนที่ไม่ว่าอะไรเลยล่ะ แอนดี้ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนะ
Okay.
ผมก็พยายามเหมือนกันนะดูสิ เธอล้อเล่นกันหรือไงเนี่ย นี่มันแย่มากมัวแต่เล่นตลอดเวลาอีกแล้วนะ แล้วรูปวาดของฉันไปไหน ผมวาดมันจริงๆนะ บาร์บี้เป็นคนทำนะ บาร์บี้ ฉันชื่นชมในความพยายามของเธอนะ แต่ฉันเห็นงานที่ดีกว่านี้นะ นี่มันภาพของฉันนี่ ไม่ละใจบ้างหรือไง นายเป็นสุภาพบุรุษต้องยอมให้ผู้หญิงสิ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ออกไปเลย เธอพูดถูกแล้วล่ะมันจะเป็นของคนที่ขี้เกียจ แอนดี้มันเป็นของนาย เอาไปเลย แอนดี้ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ แต่ว่าตอนนี้เธอต้องกินแล้ว แน่นอนมันตลกด้วย ไม่น่ากินจริงๆล่ะ ขอบใจมากเลย ฉันไม่รู้ว่าฉันเริ่มจากตรงไหนดี เดี๋ยวก่อนสิ มาทำปลาให้สุกก่อนดีกว่านะ ฉันมีที่พ่นไฟด้วยล่ะ แล้วมันใช้งานยังไงอะ โอ้บาร์บี้ไม่ใช่ความผิดของฉันนะมันไปเองอะ นี่แหละคนละเรื่องเลยตอนนี้ปลาดูน่ากินมาก เอาล่ะเจนมากินมื้อกลางวันกับฉันดีกว่านะ มาลองอาหารทะเลแสนอร่อยด้วยกันเลย เร็วเข้ามันอร่อยมากเลย พวกเขาไม่ถามฉันสักนิดเลยอะ เธอสมควรแล้วล่ะ ครั้งนี้รางวัลของเธอจะเป็นชุดเดรสแสนสวย สาวๆเธอต้องฟินแน่นอน สาวๆตื่นก่อนทำไมฉันต้องการชุดด้วยอะ ฟังฉันให้ดีนะเธอต้องวาดชุดในหุ่นเล็กๆด้วยปากกาสามมิติ แล้วก็เวลาของพวกเธอเริ่มขึ้นแล้วล่ะ เร็วเข้า มันต้องเป็นของฉันเธอแพ้แน่นอน เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันฉันจะเริ่มลงมือแล้ว ฉันคิดว่าการวาดภาพด้วยปากกาสามมิติไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ชุดเดรสแสนสวยต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ดูนี่สิมันออกมาเยี่ยมมากเลยนะ เป็นไง ดูนี่สิชุดเต็มๆออกมาแล้วล่ะ มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ฉันจะวาดเป็นชิ้นๆแยกจากกัน ยังไงฉันก็ชนะแน่นอน ส่วนฉันไม่ต้องการชุดอยู่แล้วล่ะทำไมไม่มาลองเล่นกับปากกาสักหน่อยล่ะ ฉันไม่เคยใช้มันมาก่อนด้วยซ้ำ ฉันต้องทำได้ดีแน่นอนฉันชอบรถนะ งั้นก็มาวาดรถกันมันแจ่มมากเลย เป็นไงล่ะรถของฉันออกมาสวยมาก ใช่แล้วดีกว่าชุดเดรสเยอะเลย บาร์บี้เธอชอบรถของฉันไหม ฉันยุ่งอยู่นะ ฉันคิดว่ามันออกมาดีมากเลยนะ โอ้ตอนนี้ฉันไม่มีทางชนะแน่นอนเลย โอ้ว้าวแอนดี้นายมีความสามารถนี่ บางทีนายอาจจะสามารถช่วยฉันได้นะ ทำชุดเดรสให้ฉันหน่อยนะ ชุดเดรสงั้นเหรอได้สิฉันว่าฉันทำได้นะฮะให้แอนดี้ทำชุดเดรสงั้นเหรอ เธอชอบมันไหมล่ะฉันคิดว่ามันออกมาสวยมากเลยเอาล่ะทุกคนหมดเวลาแล้วนายกำลังทำอะไรนะแอนดี้ ถ้านี่คือผลงานของนายแสดงว่านายเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมมากเลยชุดออกมาสวยดีนะ และผลงานชิ้นแรกของหนูล่ะคะ ผลงานชิ้นเองงั้นเหรอนี่มันห่วยมากเลยนี่มันไม่ดีเลย
Oh no!
เจนแล้วของเธอล่ะ
Okay.
ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเลยอะ
No.
ฉันเห็นแล้วล่ะเพราะงั้นแอนดี้จะเป็นผู้ชนะชุดเดรสสีแดงสุดอลังการนี่เป็นของเขาแล้วเอาไปเลย ของฉันเหรอนี่มันเลวร้ายมากเลยอะเอามันออกไปจากฉันนะช่วงเวลาแบบนี้แหละต้องเซลฟี่กับแอนดี้เก็บไว้สักหน่อยมาถ่ายรูปกัน แล้วเข้า เอาชุดออกไปที พวกเธอพร้อมสับรอบสุดท้ายกันหรือยัง หนึ่งในพวกเธอจะได้รับมงกุฎทองคำนี่ไป สวยจังเลยอะ เจนฉันคิดว่ามงกุฎนี้เข้ากับเธอมากเลยนะ แอนดี้ตั้งสติก่อนสิ โอ้น่าอึดอัดจังเลย ฉันถูกลืมไปสนิท
All right, all right, all right.
จับเวลาแล้วครั้งนี้พวกเธอจะวาดด้วยเครื่องสำอางล่ะ ฮะมีหลายอย่างเลย นี่มันคืออะไรฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย การวาดภาพด้วยเครื่องสำอางไม่ใช่เรื่องยากเลยล่ะ แบบนี้ แต่มันยากนะ ถ้าเธอเพิ่งจับเป็นครั้งแรกนะ เธอทำได้ดีนะ เก่งมาก ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้วิธีทำลายภาพวาดของเจนแล้วล่ะ แค่ผง glitter นิดหน่อย แบบนี้ เธอเสร็จแน่ พระเจ้า เจน ฉันขอโทษจริงๆ ไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แน่นอนมันไม่ใช่เขา ฉันเองล่ะ ตอนนี้ฉันมีคู่แข่งแล้ว เจน ฉันมีไอเดีย เอาภาพของฉันไปสิ แล้วเอาภาพของเธอมาให้ฉัน จากนั้นเธอก็แก้ไขมันได้นะ เธอมีโอกาสชนะด้วยล่ะ
Thank you very much.
ขอบคุณนะแอนดี้ เธอน่ารักมากเลยอะ เราต้องรีบวาดแล้ว มันน่าจะออกมาสวยนะ คอยดู Oh my god. ในระหว่างที่รอฉันจะทำมงกุฎจากรูปวาดที่เสียแล้ว ไม่แย่เลย ตอนนี้ชัยชนะเป็นของฉันแน่นอนฉันจะวาดมงกุฎที่สวยงามที่สุดเลย แบบนี้ มันเหมือนของจริงมากเลย เอาล่ะ พร้อมแล้ว ชอบไหม หมดเวลาแล้วล่ะ เจนแสดงผลงานของเธอได้ นี่ค่ะ ไม่ได้เลยจริงๆ แอนดี้ และของนายล่ะ เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลยนะ ฉันชอบมัน บาร์บี้เหลือแค่รูปของเธอแล้ว
Let's go!
หนูพยายามหนักมากเลย บราโว มันสวยงามมากจริงๆ ฉันคิดว่าไม่มีข้อแย้งแล้วล่ะ มงกุฎเป็นของเธอ ฉันบอกเธอแล้วเธอต้องแพ้แน่ ตอนนี้ฉันมีมงกุฎแต่เธอไม่มี
Oh my. Oh.
เจ้าหญิงเธอสวยจังเลย ได้โปรดรับดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆแบบเธอนะ จะได้เป็นแฟนกับเจ้าชาย ขอบคุณค่ะ ด้วยความยินดี ฮะ เป็นเจ้าชายที่หล่อจริงๆเลย บาร์บี้เธอโชคดีมาก ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย เอาล่ะเจน ฉันมีมงกุฎให้เธอด้วยนะ แน่นอนมันไม่ทำมาจากทองคำแต่ฉันทำเองด้วยใจล่ะ แล้วก็ดอกไม้สวยๆด้วย ขอบคุณนะแอนดี้ โอ้ว้าว เจน อยากไปเดินเล่นกับฉันไหม
Yes!
แน่นอนอยู่แล้ว Subscribe ช่อง HaHaNom เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge ที่สดใสและสนุกแบบนี้ และมันจะยิ่งสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่นะ